วันนี้ BennySz ขอเสนอเทคนิคลับที่ไม่ลับอีกต่อไปคัมภีร์การเป็นสุลต่านง่ายๆด้วยงบน้อยสุดๆ นี่เลยร้าน Maru Shop ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox ที่ผมนั้นไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และระบบ VIP แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมายที่จะทำให้คุณนั้นประหยัดเงินได้ระดับ ultimate ใช้บริการได้แล้ววันนี้ทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ เอโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางจืดทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Max Speed จำชื่อ map นี้กันได้บ้างหรือเปล่าฮะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเล่นเจ้า map นี้ถ่ายไปใน YouTube ล่าสุดเนี่ย เมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นเจ้า map นี้อีกเลยเป็นเวลา 3 เดือนเช่นกันนะผู้ชมฮะ เรียกได้ว่าคลิปนี้นะครับกลับมาลื้อฟื้นความทรงจำเก่านะครับ ไม่ใช่อะไรฮะ เจ้า map นี้ยังมีคนเล่นอยู่และที่สำคัญเลยก็คือ ยังอัปเดตอยู่เรื่อยๆฮะ อย่างอาทิเช่นวันนี้ที่ผมมาเล่นนะครับ เจ้า map นี้อัปเดตครั้งที่ 17 มาแบบสดๆร้อนๆเลย ก็เลยจะลองแวะเข้ามาเล่นดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยคนเล่นใน map อยู่ประมาณ 3-4,000 คนนะ ผมถือว่ามันยังเป็น map แนวแข่งรถที่คนเล่นเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็เลยลองแวะกลับมาเล่นดูนะครับ ซึ่งเขาอัปเดตไปไกลมากๆแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมอาจจะพูดอัปเดตหรือพูดระบบต่างๆ ผิดไปก็ขออภัยด้วยนะ ซึ่งนี่จะเป็นการต่อจาก EP 1 เลยครับ นี่คือ EP 2 ที่ผมไม่ได้ไปเล่นนอกรอบอะไรมาเลยท่านผู้ชมฮะ ใน EP ที่ 1 นะฮะผมน่าจะไวที่สุดในเซิร์ฟเวอร์และแต่ใน EP นี้ครับผมน่าจะช้าที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ครับเพราะว่าทุกคนนั้นน่าจะไปไกลมากแล้วนะ เอาละเดี๋ยวเราจะมาลื้อฟื้นความทรงจำเก่าๆกันแล้วกันนะ ด้านซ้ายเราเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อในเรื่องของถ้วยรางวัลได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ถ้าเกิดเรามองมาที่ด้านขวาฮะ ผมลองเล่นไปตะกี้นี้ ผมรู้สึกว่าผมจะได้สกุลเงินใหม่มา มันดูเหมือนกับเป็นประทัดยังไงก็ไม่รู้ ก็คืออันนี้ยังเป็นในอีเวนต์ตรุษจีนอยู่ถูกไหมก็เลยมีในเรื่องของประทัดตรงนี้ ซึ่งประทัดอันนี้สามารถที่จะเอามาเปิดไข่ตรงนี้ได้ท่านผู้ชมฮะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะทำการเพิ่ม status ความเร็วให้กับเรานะครับใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกัน ส่วนอันที่ 2 คือถ้วยรางวัลครับ อย่างที่เรารู้กัน อันนี้เป็นร้านค้า ซึ่งในร้านค้านี้เป็นร้านค้าแบบเทพทรูนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนนี้เป็น booster ครับ booster ตรงนี้คือสัตว์เลี้ยงของเรานะ อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันคือสัตว์เลี้ยง ซึ่ง booster แต่ละอันนะครับก็จะมี status ที่แตกต่างกันออกไปท่านผู้ชมฮะ อย่างอาทิเช่น อันนี้เป็น booster common ก็จะเพิ่มในเรื่องของความไวอยู่ 8,500 แต่อันนี้เป็น uncommon ฮะ เพิ่มความไวอยู่ที่ 19,000 ซึ่งเจ้า map นี้สามารถที่จะเอา booster หรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมา craft ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมสามารถที่จะใช้เจ้า booster ได้ถึง 4 อัน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันอัปเดต game pass เพิ่ม booster มาหรือยัง เดี๋ยวค่อยแวะไปดูแล้วกันนะ อันนี้คือโอ้ท่านผู้ชมฮะ เจ้า map นี้มีการ rebirth เข้ามาแล้วครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดใน คลิปที่1เนี่ยมันยังไม่มีการ rebirth เพราะฉะนั้นตอนนี้สามารถที่จะ rebirth ได้แล้ว การที่เรา rebirth นะครับสิ่งที่ได้มาก็คือเพิ่มอัตราเร่ง 10%แล้วก็เพิ่มในเรื่องของถ้วยรางวัล 10%โอเค rebirth ไปแล้วกัน rebirth เสร็จเรียบร้อย ซึ่งข้อดีของการ rebirth นะครับสัตว์เลี้ยงไม่หาย ก็เป็นอะไรที่แจ๋วมากๆนะครับแล้วก็ rebirth ขั้นถัดไปต้องมีถ้วยรางวัล 75,000 อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ easy มาก ส่วนนี้เป็น redeem ข้ามไปฮะและอีกหนึ่ง option ที่พลาดไม่ได้ท่านผู้ชมฮะเจ้า map นี้มีชื่อว่า Max Speed นะครับแต่ไม่ได้แปลว่า Max Speed ด้วยการวิ่งหรือการว่ายน้ำแต่มันเป็นการ Max Speed ด้วยรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์หรือยานอวกาศ ใช่แล้วท่านผู้ชมฮะผมแอบเห็นยานอวกาศของคนในเซิร์ฟเวอร์ นี่ไปไกลถึงแบบว่ามียานอวกาศให้แข่งแล้วเหรอเนี่ยนี่ครับท่านผู้ชมเราสามารถที่จะรับในเรื่องของพาหนะของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Skyboard เหรอผมสามารถเคลมได้ว้าวอันนี้คือของฟรีเลยนะครับ แล้วก็ classic bike นะครับ โอเค รับมา ซึ่งรถแต่ละคันนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ status ที่แตกต่างกันออกไปท่านผู้ชมฮะ มันก็จะเขียนไว้ตรงนี้เลย ซึ่งอัปเดตมาค่อนข้างที่จะเยอะมากในคลิปนี้คงจะรีวิวไม่หมด ผมจะเอาแต่อะไรที่มันจำเป็นแล้วกันนะ ส่วนที่เหลือก็เป็นรถที่สามารถซื้อด้วยในเรื่องของถ้วยรางวัลปกติทั่วไปนะครับ แต่ราคาเนี่ยก็จะแพงขึ้นไปตามในเรื่องของความสามารถของแต่ละคันนะครับ แต่ในคลิปนี้ฮะผมต้องมีในเรื่องของยานพาหนะใหม่นะครับ ยานพาหนะผมตอนนี้หรือว่ารถผมตอนนี้นะครับก็ค่อนข้างเท่นะ แต่เอ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมเป็นอันนี้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวไอ้รถเท่ๆผมหายไปไหนแล้ว นี่คือรถที่ผมใช้นะครับ มันเพิ่มในเรื่องของอัตราเร่งถึง 30%นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะแจ๋วมากๆใน EP ที่ 1 แล้วแหละ แต่ใน EP นี้อย่างที่บอกครับ ตกกระป๋องเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องหารถคู่ใจคันใหม่สักหน่อยนะ <laughs> อยากได้ยานอวกาศอะยานอวกาศมัน OP ไหมผมอยากจะรู้จังเลย แต่เท่าที่ผมลองดูมันแล้วนะครับ ผมเตะตาอยู่หนึ่งอย่างท่านผู้ชมฮะ Sky Phantom ครับ นี่คือไม่ใช่รถนะท่านผู้ชม มันคือยานอวกาศฮะ มันคือยานอวกาศที่เพิ่มในเรื่องของอัตราเร่งถึง 50%นะครับ แล้วก็บวกในเรื่องของถ้วยรางวัลถึง 300%ใน Sky Tag เหรอSky Tag คืออะไร Sky Tag คือตรงนี้เหรอ ก็คือจะเพิ่ม 300%ในโซน Sky Tag เลย แล้วก็นั่งได้ถึง 4 คน ราคา 1,400 Robux ถือว่าแพงมากๆท่านผู้ชมฮะแต่ผมนั้นก็จะซื้อให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่คือรถหรือว่ายานพาหนะที่แพงที่สุดในราคา Robux นะตอนนี้แล้วนะครับ ก็จัดมาเพื่อท่านผู้ชมเลยฮะ ดูถึงตรงนี้แล้วฝากกดไลค์ให้คลิปนี้เยอะๆด้วยครับ โอเค ตอนนี้ผมซื้อยานพาหนะที่เป็นราคา Robux แพงที่สุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแจ๋วแค่ไหนและมันสามารถนั่งได้ไหม มันควรที่จะนั่งได้สิ แบบนี้ ว้าวท่านผู้ชม มันดู OP มาก ๆ เอาละผมลองกด Auto Pilot ดูสิ และนี่ท่านผู้ชมฮะแน่นอนครับว่า status ของมันคือเพิ่มอัตราเร่งเดี๋ยวนะกี่เปอร์เซ็นต์ผมขอแวะไปดูหน่อยสิอย่างที่เราเห็นกันครับว่าเพิ่มอัตราเร่งถึง 50%นะครับแล้วก็บวก 300%ถ้วยรางวัลใน Skytag Skytag เนี่ยมันอยู่โซนด้านบนเลยนะครับแล้วก็เขียนคำว่า Skytag แบบค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก ผมอยากจะรู้จังเลยว่ามันบวก 300%เนี่ยมันจะเยอะแค่ไหนแล้วก็คุ้มกับราคาที่ซื้อมาหรือเปล่า แต่แน่นอนครับท่านผู้ชมว่าของแพงอะเดียวนะจบแล้วเหรอ <laughs> ยังไม่ทันจะได้รีวิวเลยโอ้โหเดี๋ยวโอเคอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะผม <laughs> รถเมย์ใครเนี่ยรถเมย์ Happy New Year ของใครอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมสามารถที่จะขึ้นไปนั่งในนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> ผมเพิ่งเห็นรถเมย์ฮะและรู้สึกว่ารถเมย์คันนี้จะนั่งได้10คนเลยเรียกได้ว่าไปได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับนั่งได้10คนเนี่ยโอ้โหเหมาะกับมือใหม่มากๆโอเคแต่ก่อนที่จะนั่งรถเมย์ครับผมขอเปิดร้านค้าเพื่อซื้อในเรื่องของ booster สักหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าเจ้า map นี้มี booster นะครับ booster คูณ2ถ้วยรางวัล15นาที25 Robux อันนี้ถือว่าราคาถูกมากก็ต้องซื้อครับซื้อเรียบร้อยแล้วก็คูณ3ถ้วยรางวัล15นาทีฮะ35 Robux อันนี้ก็ราคาถูกอีกเช่นกันแล้วก็ขายไม่ได้ครับเพิ่มอัตราเร่งแบบคูณ2 15นาทีเช่นกันฮะ45 Robux และตอนนี้โอ้ผม autopilot นี่นาผมลืมโอเคฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมนั้นจะได้ในเรื่องของถ้วยรางวัลเยอะแค่ไหนนะครับแต่แน่นอนแหละว่าเส้นชัยแรกๆก็น่าจะได้น้อยนะครับน่าจะได้ในเรื่องของถ้วยรางวัลที่เยอะขึ้นในเส้นชัยที่อยู่สูงๆถูกไหมตอนนี้ผมมาโซน 10,000 ฮะไปโซน 25,000 ต่อเลยและประเด็นคือผมลืมคลิกไงซึ่งแบบนี้สามารถที่จะคลิกเพื่อเพิ่มในเรื่องของความเร็วได้นะครับอย่าลืมนะแต่ผมนั้นลืมไงและผมกำลังมาที่โซนสกายแท็กเป็นที่เรียบร้อยครับนี่คือโซนสกายแท็กที่ว้าว ได้ในเรื่องของถ้วยรางวัลค่อนข้างเยอะแบบชัดเจนท่านผู้ชมตะกี้นี้เส้นชัยสุดท้ายในสกายแท็กผมได้ถ้วยรางวัลมา 2,800 ครับซึ่งถือว่าเยอะกว่าปกติมากๆเอาละฮะเริ่มต้นใหม่ครับเริ่มต้นรอบนี้ผมต้องทำการคลิกเพื่อเพิ่มในเรื่องของ speed นะครับจะสังเกตว่า speed ผมเนี่ยเริ่มที่จะขึ้นมาแตะ 80,000 ได้ไหมตอนนี้ 80,000 เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ความเร็วสูงสุดผมอยู่ที่ 80,000 นะครับแล้วก็เปิด autopilot เลยและโอ้โห ถ้าเกิดดูจากตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าผมนั้นค่อนข้างที่จะเร็วอันดับต้นๆในเซิร์ฟเวอร์และผมนั้นจะสามารถแซงหมอนี่ได้หรือไม่ได้หรือไม่เดี๋ยวทำไมหมอนี่มันเร็วกว่าผมอะโว้เดี๋ยวนะเจ้าหมอนี่มีในเรื่องของ top speed อยู่ที่ 217,000 ซึ่งต่างกับผมมากคุณผู้ชมฮะผมมีแค่ 82,000 <laughs> โอเคของผมมันแลดูจะน้อยเกินไปหน่อยใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถที่จะ rebirth ได้นะครับอย่าลืมท่านผู้ชมฮะ rebirth ขั้นถัดไปฮะต้องมีถ้วยรางวัล 75,000 ซึ่งก็ easy ครับถ้าเกิดมาที่ Skytag เนี่ยเราจะได้ในเรื่องของถ้วยรางวัลที่ค่อนข้างเยอะผมว่าผมแข่งรอบนี้เสร็จผมน่าจะสามารถ rebirth ครั้งที่2ได้นะอันนี้ผมเดาแต่ก็คิดว่าน่าจะได้ฮะโอเคฮะตอนนี้ผมเกือบที่จะ rebirth ได้แล้วครับเอาละเหลือนิดเดียวเท่านั้นฮะเข้าโซน Skytag แล้วก็เรียบร้อยครับท่านผู้ชมสามารถที่จะ rebirth ตรงนี้ได้เลยไหม rebirth โอเค rebirth เรียบร้อยครับ rebirth ขั้นที่2นะครับก็บวกขึ้นมาอีก 10% นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราเร่งแล้วก็ถ้วยรางวัลนะผู้ชมฮะก็คือตอนนี้เนี่ยบวกอัตราเร่ง 20% แล้วก็บวกถ้วยรางวัลอีก 20% เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมมีเจ้าหน่วยเงินประทัดนะครับมันคือหน่วยเงินประทัดใช่ไหมมันคือประทัดใช่ไหมเนี่ยเอาล่ะไม่ว่าจะเป็นหน่วยเงินอะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมมีเจ้าหน่วยเงินนี้ 134 แล้วนะครับ ซึ่งสามารถที่จะมาเปิดเจ้าไข่ฟองนี้ได้ท่านผู้ชมราคาไข่ฟองละ 600 นะครับ สามารถเปิดได้แค่ฟองเดียว เอาละขอดู status หน่อยว่ามันจะคุ้มค่ากับที่ผมหามาหรือเปล่า และผมได้เจ้า common ท่านผู้ชมฮะได้น้องกระต่ายแบบสีขาวนะครับ ไหนดู status หน่อย โอ้ status ถือว่าใช้ได้ท่านผู้ชมฮะ ผมกด Equip Best เลยครับ ถือว่าโหดกว่าเจ้า Shark Missile Uncommon ของผมอีกนะ สรุปแล้วนะครับ สัตว์เลี้ยงในอีเวนต์นี้ถือว่าบวกเยอะพอสมควรเลยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนรถล่ะ ถ้าไปใช้รถที่มันบวกในเรื่องของค่าเงินตรงนี้เยอะๆ มันคือเจ้าประทัดจริงด้วยท่านผู้ชมฮะ อันนี้บวก 200% เหรอ ดูเหมือนว่ารถคันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ลด 50% ด้วยนะ ราคา 300 Robux นะครับ status ของมันก็ไม่ค่อยจะ OP เท่าไหร่ แต่มันบวกในเรื่องของเจ้าค่าประทัดให้ผมถึง 200% เพราะฉะนั้นก็ต้องซื้อมาและซื้อเรียบร้อย ถูกไหมโอเค ซื้อเรียบร้อย แล้วก็กดใช้งาน ขอดูหน้าตามันหน่อยซิว่ามันจะเป็นยังไง autopilot ครับ และนี่ท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้นะครับ feeling ของผมคือรู้สึกเหมือนกำลังไปประเทศจีนยังไงก็ไม่รู้นะครับ และตอนนี้ฮะเจ้าม้ากำลังวิ่งด้วยความเร็วที่ 50,000ท่านผู้ชมฮะ 50,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างนั้นเหรอ ไวเกินไปหรือเปล่านะ นี่ม้าหรืออะไรเนี่ย ตอนนี้ความเร็วสูงสุดของผมนะครับอยู่ที่ 110,000 4,000 และการตีกลมๆท่านผู้ชมฮะซึ่งถือว่าไวกว่าเดิมขึ้นเยอะมากเลยนะ ตอนแรกเนี่ยมันประมาณ 70,000 80,000 ใช่ไหมแต่นี้เรียกได้ว่าแทบจะคูณ 2 ขึ้นมาเลยนะครับ แต่อัตราเร่งเนี่ยมันสู้เจ้า UFO ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราไปดู UFO เนี่ยขอเรียกว่า UFO แล้วกันนะ เพราะว่าหน้าตามันเหมือนมาก UFO เนี่ยมันเพิ่มอัตราเร่ง 50% แต่ว่าเจ้าม้าของผมนะครับ <laughs> เพิ่มแค่ 35% เท่านั้น แต่ก็ถือว่าโอเคแหละห่างกันแค่ 15% เอง แล้วก็ไปเพิ่มในเรื่องของเจ้าค่าเงินประทัดซะมากกว่า โอเค ซึ่งก็ประทับใจฮะ ถือว่าประทับใจใช้ได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าการที่ผมเปลี่ยนมาใช้เจ้ารถม้าคันนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ในเรื่องของค่าประทัดเยอะขึ้นกว่าเดิมอย่างรวดเร็วจริงๆท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมมีเจ้าประทัดอยู่ที่ 700 แล้วนะครับ เปิดได้อีก1ฟอง โอเค เปิดมา 1 ได้ตัวอะไร ได้ตัวโอ้ uncommon ท่านผู้ชม กระต่ายสีเขียวท่านผู้ชมฮะ ขอดู status หน่อยครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง บวก 35,000 speed โอเคท่านผู้ชมแบบนี้ก็เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบเลยครับท่านผู้ชมแบบนี้หวานเจี๊ยบ เอาละฮะท่านผู้ชมตอนนี้ความไวสูงสุดของผมนะครับอยู่ที่ 152,000 หลังจากที่ได้เจ้ากระต่ายตัวสีเขียวมาด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นทีมที่สุดยอดมากๆเลย ถ้าเกิดมีสัก 4 ตัวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่ในคลิปนี้ฮะผมจะลอง AFK ฟาร์มเพื่อหาเจ้าหน่วยเงินประทัดนี้แบบเยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวไปลองเปิดไข่แบบรัวๆดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ตัวดีๆจากการ AFK รอบนี้หรือเปล่า โอเคท่านผู้ชมฮะผมลอง AFK ไปประมาณ 30 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมมีเจ้าประทัดอยู่ที่ 4,600 นะครับ นั่นก็หมายความว่าสามารถที่จะเปิดได้หลายฟองพอสมควรเลย เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเปิดได้กี่ฟองแล้วก็ได้ตัวอะไรดีๆ นอกจาก uncommon มาหรือเปล่านะครับ โอเค มาลองดูครับว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้าง เริ่มจากตัวแรกดูเหมือนว่าจะได้ตัวซ้ำและนี่ครับเจ้ากระต่ายแบบสีขาว แต่แน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าเจ้า map นี้สามารถที่จะเอาสัตว์เลี้ยงมารวมกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นซ้ำก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดให้ดีนะ เอาแบบไม่ซ้ำจะดีกว่า ตอนนี้ผมได้กระต่ายซ้ำกันมา 3 ตัว ผมจะลองกด craft ดูนะครับ จาก status บวกความเร็วที่ 25,000 จะกลายเป็นเท่าไหร่มาดูกัน กด craft และกลายเป็น31,000 แต่ว่ามันไม่ได้คูณ 2 ขึ้นมานะครับ ดูเหมือนว่าจะคูณ 1.5 ไหมโอเค กด Equip Best มา แล้วก็เปิดต่อครับ ได้ตัว โอ้ ได้ตัว rare เหรอ ผมได้ระดับ rare ครับ ซึ่งเป็นกระต่ายสีน้ำเงิน ว้าว status บวก speed อยู่ที่ 45,000 กด Equip Best เลย โอเค โอเค เปิดอีกฮะ โอ้กระต่ายสีเขียว โอเค ถือว่าใช้ได้ครับ ไปต่อเลย และโอ้เดี๋ยวทำไมกระต่ายสีเขียวมันออกมาเยอะจังเลยเนี่ย ออกมาเยอะมาก และตอนนี้ครับ ประทัดผมหมดแล้ว ฟาร์มมา 30 นาที หมดไวจังเลยอะโอเค เพราะฉะนั้นเราลอง craft ก่อน craft เรียบร้อยครับ จาก status เดิมนะครับ 35,000 กลายเป็น 43,000โว้โอเค คูณ 1.5 อย่างว่านั่นแหละ กด Equip Best ตรงนี้มาครับ ตอนนี้ผมใช้สัตว์เลี้ยงเป็นกระต่ายทั้งหมด 4 ตัวเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองออกตัวดู ตอนนี้นะครับความไวสูงสุดผมแบบไม่ได้คลิกนะฮะ อยู่ที่ 185,000 ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดคลิกด้วยเนี่ย ก็น่าจะถึงประมาณสัก 200,000 เพราะว่าตอนนี้ถ้วยรางวัลผมเยอะไง เอาล่ะท่านผู้ชมฮะ ผมเปลี่ยนมาใช้ UFO นะครับ เพราะว่า UFO เนี่ย status มันดีกว่านั่นเอง เพราะว่ามันเพิ่มในเรื่องของอัตราเร่งถึง 50% เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวรอบนี้ผมจะมาลองคลิกด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่า status สูงสุดของผมนะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ผมสามารถที่จะคลิกเพื่อเพิ่มความเร็วได้ครั้งละ 288 นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเลย ยิ่งถ้วยรางวัลเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งคลิกเพิ่มความไวได้เยอะเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ความเร็วสูงสุดผมมาที่ 240,000 240,000 และโอ้เกือบ 250,000ท่านผู้ชม มาดูกันว่าจะออกตัวได้เร็วมากๆท่านผู้ชม บอกเลยว่าออกเดี๋ยวทำไมผมมาอยู่ที่ ocean แล้วล่ะ เดี๋ยวนะทำไมผมมาอยู่ ocean ตะกี้นี้ผมไปโผล่ ocean เฉยเลยท่านผู้ชม และตอนนี้อัตราเร่งผมค่อนข้างที่จะขึ้นได้เร็วมากๆท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้มาที่ 120,000 ไปที่เรียบร้อยครับ และแน่นอนความเร็วสูงสุดผมอยู่ที่ตีวงกลมเลย 250,000 ครับ เรียกได้ว่าเร็วใช้ได้เลย ต่อรอบหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะได้ถ้วยรางวัลแบบ หลักเกือบแสนเลยไหมถ้าเกิดให้ผมเดาผมว่าได้เกือบแสนเลยนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับเจ้า map นี้ก็ยังเป็น map ที่สนุกอีกหนึ่ง map นะครับสำหรับเจ้า map Max Speed นะครับถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเล่นเจ้า map นี้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ลองกดเข้ามาเล่นได้ครับเจ้า map นี้มันเป็น map แนว AFK นะครับแล้วก็มีการคลิกนู่นนี่นั่นบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก และก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆครับอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.